นี่นะครับวันนี้วันที่ 18 มกราคม 58 นะครับ ผมก็เดินมาเที่ยวเจอร้านขุนพลแกสบี้แอนด์บันนี่นะครับ เป็นร้านจำหน่ายหนูแกสบี้และกระต่ายสายพันธุ์แท้นี่นะครับ เบอร์โทรตามนี้เฮ้ย พื้นไม่เท่ากันต่างระดับเกือบล้ม อันนี้นะครับ Facebook ก็อันนี้นะครับ2 ตอนที่แล้วก็พามาเที่ยวชมกับคุณขุนพลแล้ว ตอนนี้มาเจอแฟนคุณขุนพลนะครับ ชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ไอ
ไอซ์
ไอซ์ที่แปลว่าน้ำแข็ง
ใช่
ดูไปแล้วคืองูที่เขาชื่นชอบนะ ที่คุณขุนพลชื่นชอบ แล้วก็กระต่าย teddy bear แล้วก็หนูตะเภามี ขวัญไม่มีขวัญ <laughs> พูดแบบไม่รู้ชื่อสายพันธุ์ <laughs> อะไรเนี่ยนะ พาไปดูแล้ว แล้วก็เม่นแคะก็อธิบายไปแล้วตอนนี้คุณไอซ์จะพา พี่ไปดูอะไรครับ
ตอนนี้เราก็จะมี Hamster นะคะ แล้วก็หนูเจอร์บิล
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ช่อง Sithichok9 ครับ YouTube
เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น Hamster
อันนี้อ๋อหนู Hamster ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่ตัวเล็กๆ อันนี้จะเป็นลูกเขาเลยค่ะเพิ่งออกมา
โอ้ครับครับโอ้จับได้แต่ต้องระวังนะ
จับได้
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าจับไม่ดีหล่นมาตายได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
ห้ามพลาด
อ่าฮะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
บางครั้ง Hamster เขาจะดุบางตัวนะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กๆเพิ่งออกอย่างเงี้ยก็จะไม่เท่าไหร่เราจับเขาทุกวันก็จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่
อ๋อ
แต่ถ้าว่าซื้อมาตามร้านอย่างบางคนเขาไม่ได้อุ้มทุกวันอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้จับทุกวันก็ดุ
อ๋อเหรอครับ มันจะไม่ชินมือประมาณนี้
ใช่มันกัด
มันจะไม่คุ้น
ใช่กัด
พอมือลงปุ๊บกัดเลย
กัดค่ะบางตัวกัดเลยใช่แต่พวกนี้ยังเด็กอยู่เราจับทุกวันก็จะไม่กัดแหละ
ได้เลือดเลยใช่ไหม อ๋อแล้วมันถึงขั้นพอโดนกัดเนี่ยมีเชื้อโรคอะไรเข้าเนื้อเข้าผิวแล้วไหม
เออ
ต้องไปฉีดยาต้องไปรักษาอะไรไหมครับ
ก็บางคนกลัวก็ไปฉีดวัคซีนได้เลยพิษสุนัขบ้า
โอ้โห โอ้เป็นเรื่อง สำหรับคนไม่อยากโดนฉีดรอบสะดือควรระวังอย่างยิ่ง <laughs> แล้วฉีดเหมือนพิษ7
อันนี้จะเป็นเจอบิล
เข็มรอบสะดือ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องฉีดรอบสะดือแล้วค่ะอันนี้ฉีดตามไอ้นี่ฉีดที่แขนได้ใช่ค่ะ
แขนเหรอ และกี่เข็มตอนนี้เหลือกี่เข็ม
ประมาณ3 เข็ม ประมาณนี้นะหลังบ้าน แต่ที่นี่โดนกัดก็ไม่เคยไปฉีดสักทีไม่เป็นไรค่ะ
หรอครับอ๋อ
ตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็นเจอบิลค่ะ
เจอบิวเจอบิวคืออะไร
อ่า เจอบิลอันนี้จะเป็นหนู เหมือนจิงโจ้เห็นไหมเขาจะยืนสองขา
เจอบิวบิวเฉยไม่ใช่เจอบิลเกต <laughs> คนละบิวอันนั้นบินหรือบิวก็ไม่แน่ใจบินเกตพูดเล่นนะครับพูดเล่น
อ่า ตัวนี้เขาจะไม่ดุ
เจอบิว
เขาจะไม่ดุตัวนี้จะไม่ดุ
มันคล้ายๆหนูบ้านไทยเหมือนกันนะหนูนาเนี่ยนะคล้ายๆนะ
หนูบ้านใช่ค่ะ ใช่ใช่แต่ว่าเขาที่หางเขาไม่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นสายพันธุ์อะไร
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้จับถนัดหน่อย นี่
ถ้าเป็นหนูเจอร์บิลเขาจะมีขนถ้าเป็นหนูนาเนี่ยจะไม่มีขน อ่าวันนี้เขาจะน่ารัก เสียอย่างเดียวคือเขาชอบกระโดดเท่านั้นเอง
ครับ
แต่เขาจะไม่กัดเหมือน Hamster อ่า จะน่ารักกว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโผล่หัวมาหน่อย
<laughs>
ซูมใกล้ๆให้ดูนะครับให้ดู นี่นะ
นี่เขาชอบยืนสองขา
มัน แต่คือเราเลี้ยงดีมันเลยอ้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเหมือนหนูบ้านเลยนะ
บางคนเขาก็ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ก็จะมีหลายสีมีสีดำสีเทาสีน้ำตาล
แต่ไม่ใช่ สายพันธุ์ประเทศอะไรนะ
อันนี้ไม่แน่ใจเพิ่
ไม่แน่ใจนะ
งจะเริ่มมาเลี้ยงค่ะ
หนูบิว หนูบิว
เพิ่งจะเริ่มเอาเข้ามาเลี้ยง
หมูหนูไม่ใช่หนูไม่ใช่หมูหนู
หนู
ส่วน Hamster นี่สายพันธุ์ทางไหนรู้ไหมครับ
เจอบิว อ่ะตอนนี้
พอจำได้ไหม
กระโดดกระโดดกระโดดเนี่ยเขาจะชอบกระโดดอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ๋อ คือมันจะเก่งมาก
ใช่
เหรอนี่ถ้าเป็นพื้นไม้พื้นเมยนี่พูดไปเลยใช่ไหมเหมือนหนูบ้านเลยนะ
<laughs> อ่า อ่า
ประมาณนั้นเล็บมันคม
เขาชอบยืนสองขา
และ Hamster นี่พอทราบไหมสายพันธุ์ทางไหนบ้าง หนู Hamster
Hamster มีเป็น อะไรนะโลโบใช่ไหม มีโลโบอย่างเดียวแล้วก็จะมีแยกสีมีใจแอน
อืม มันมาจากประเทศอะไรอะไร
พอรู้จักประเทศไหมไม่นะ
อ่า
จริงๆแล้วก็น่ามาแถว ไม่อังกฤษก็ยุฝั่งยุโรปนี่แหละครับ
อืมครับ ชื่อมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะและนี่อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเจอบิวเหมือนกันอันนี้พอดีว่าอันนี้ก็จะเป็นสีอ่าฮะ
ครับ เจอบิว บิวแบบบอใบไม้สะอีวอแหวนเนี่ยนะเจอบิว
ใช่ใช่ค่ะเจอบิวเนี่ยเขาจะชอบยืนสองขาอย่างเงี้ย
แต่อย่างที่บอกคือถ้าไม่คุ้นมือกัดใช่ไหม
ไม่กัดค่ะเจ้าตัวนี้จะไม่กัดไม่เหมือน Hamster ถ้า Hamster จะดุกว่าค่ะ
หรอครับอืม
ถ้าเจอบิวจะไม่ค่อยดุ ส่วนมากเขาจะชอบกระโดด
อืม
นิสัยของเขาก็คือกระโดดอย่างเดียวจับก็จะยากนิดนึง
อืม แล้วตัวพวกเนี้ยอย่างเนี้ยเจอบิวทั้งสองตัวเนี่ยนะในสองอันเนี้ยมันจะตัวใหญ่ประมาณไหนครับ
แค่นี้ค่ะเต็มที่แล้ว
อ๋อตัวแค่นี้เองนะ
ใช่นี่เต็มที่แล้วลงไปลูก
นี่ถ้าเผลอเปิดฝาละไปแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะกระโดดนิดนึง
มีตัวอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราอะไรเลี้ยงไว้นี่แหละค่ะก็คือเป็น
ก็คือหนูแฮมสเตอร์แต่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ
Hamster เหมือนกัน อ่า
มีหลายตัวหลายขนาด
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้หนู Hamster หน้าแก่ออกมาก็จะมีหน้าเขาจะมี
อ๋อมีหน้าแก่ด้วยนะอ่ะซูมเข้าไปหน่อย
อ่า
ดูหน้าแก่เป็นไง
หน้าเขาจะแก่ๆนิดนึง
พอเห็นไหมครับ หน้าแก่
ไม่เหมือนใจแอนใจแอนก็จะตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยของแต่ของเราไม่มีสายพันธุ์ใจแอน
เดี๋ยวก็แนะนำให้ไปทำศัลยกรรมเกาหลี กลับมาหน้าอ่อน <laughs>
<laughs> หมดแล้ว ตอนนี้ก็จะมีนกด้วยนะคะนกฟิน
มีนกด้วย
แต่ตอนนี้เขาหลับแล้วค่ะ
อ๋อมองไม่เห็นนะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วพวกนี้นี่หนูบิวนี่ราคายังไงขายไง
ถ้าเจอบิวก็จะคู่ละ300
ตัวละ
ตัวละ 150ส่วนมากเราจะขายเป็นคู่เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจับคู่ไว้เรียบร้อยแล้ว
150 บาท แล้วหนู Hamster ล่ะครับ
หนู Hamster ก็จะขายตัวละ60 บาท อุ้มอ่ะ
อืม โอเคตอนนี้ คุณไอซ์ และไอตัวข้างหน้านั่นพันธุ์อะไรบิลเนี่ยเจอบิลเหมือนกัน
เจอบิวเหมือนกันใช่ค่ะเจอบิว
เจอบิลเหมือนกันอ๋อไม่อันนี้สีที่เห็นนี่คือมันเป็นมันเอง
ใช่ค่ะเขาจะมีหลายสี
ไม่ได้มายุบมา
ไม่ไม่ไม่ค่ะเขาจะมีสีน้ำตาลสีดำสีเทา
ชุบมาย้อม อ๋อมี
ก็เหมือน chestnut มันจะเหมือนกระต่ายก็คือออกจะเทา
ครับ และกล้วยนี่เป็นอาหารของอะไรครับเห็นกล้วยอยู่ใกล้
ๆพวกเนี้ยค่ะถ้าเขากินได้เลยทางเรา
ๆเจอบิล Hamster กินได้อ๋อกินกล้วยอาหารของพวกมันคืออะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ ก็จะเป็นพวกแตงกวาเมล็ดธัญพืชอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ข้าวเปลือกอย่างเงี้ยให้เขาได้เลย
ตอนนี้อยู่คลุกคลีกับสัตว์มานานหรือยังสัตว์เลี้ยงพวกนี้
ถ้า เริ่มเลี้ยงพวกนี้ก็คือประมาณ2
ครับ
ปีแล้วค่ะเริ่มต้นที่2
ครับ
ปี
2 ปีแล้วนะครับ
ก็เริ่มต้นมาจากขุนพลที่เขาชอบ แล้วก็เป็นผู้ติดตาม
อ๋อ ครับ แล้วคิดว่าอนาคตนี่ถ้าเจริญเติบโตธุรกิจรุ่งเรืองจะขายมากกว่านี้ไหมจะเพิ่มเป็นตัวอื่นๆด้วยไหม
คงทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนดีกว่าค่ะก็คือตอนนี้เราเจาะจงที่เป็นหนูแกสบี้ก่อน
ครับ อ่า
พวกนี้ก็คือจะเป็นเสริมเสริมเฉยๆคือทดลองเลี้ยงแล้วก็เริ่มศึกษาค่ะพวกเจอบิวกับแกสบี้อย่างนี้
ครับ แล้วมีหนึ่งคำถามนะถ้าเป็นพวกแบบรักสัตว์ไม่อยากให้อยู่ในกรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยเจอประเภทแบบมาดูแล้วมาพูดอะไรมีบ้างไหมว่าเอ้ยไม่น่าเอามาขังเลยมาเลี้ยงมันทำไมอะไรประมาณนี้
ยังไม่มีค่ะยังไม่เคยเจอ
ยังไม่ค่อยเจอ
ยังไม่เคย
ถ้าเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
โลกสวย
มัน มนุษยธรรมอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันเติบโตมาด้วยการเลี้ยงอย่างนี้ในกรงบางครั้งนี่เราไปปล่อยธรรมชาตินี่ตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตายค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ฝึกการดำรงชีวิตมา
ใช่เพราะว่าพวกแกสบี้เนี่ยเขาจะเป็นห่วงโซ่สุดท้าย
เพาะ พูดง่ายๆคือเขาเพาะขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะเขาจะสู้ใครไม่ได้เลย
อ่า ใช่ใช่ดูมันอ่อนแอนะอย่างกระต่ายเนี่ยหลุดไปนี่หมาแมวก็โดนกัดตายแล้ว
อ่อนแอมากใช่ ใช่ค่ะอ่าฮะ
ใช่ไหมครับ แล้วคุณไอซ์คิดว่า รู้สึกยังไงกับเนี่ยมันอยู่ในกรงน่าสงสารนะเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเคยเลี้ยงปลาเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันกักขังมันนะเช่นกันมีอยู่ช่วงหนึ่งผม เอาไปปล่อยวัด ตอนนี้มันโตโอ้ต้องบอกว่า เกือบแบบไม่ต่ำกว่า60-70 เซนเลยนะบางตัวนะปลาแฟนซีคาร์ฟเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ปรากฏว่าเราไม่รู้วิธีการขนย้ายก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วขนไปไกลอยู่หลายสิบโล ปรากฏมันตกใจมันช็อกมันดิ้นอยู่เลยดิ้นดิ้นใหญ่ในถุงแล้วมันกระแทกถัง คือเราไม่ได้ใช้แบบเหมือนที่เขาขนย้ายปลาขายกันนะ แล้วเราไม่มีอุปกรณ์ขนาดนั้นผลก็คือว่าไปหลายตัวเลยแล้วมันก็ไปตายที่วัดเหลือตัวเดียว เห็นมันตัวเดียว <laughs> ก็รู้สึกว่าเอ๊ะกลายเป็นเราทำบุญหรือทำบาปเนี่ยใช่ไหมครับคือช่วงนั้นคือทุบบ่อทิ้งเลิกเลี้ยงแล้วอย่างเนี้ยคุณไอคิดว่า สมมุติเด็กๆหรือคนจะมาคิดเลี้ยงเนี่ย คิดว่าอย่างไง
ก็ถ้าสมมติว่าจะคิดเลี้ยงใช่ไหมคะก็คือต้องศึกษาก่อนว่าเขาอยู่ยังไงใช้ชีวิตแบบไหนนะคะต้องเลี้ยงเขาด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับครับ
แล้วก็ต้องถามด้วยตัวเองด้วยว่า เขา คนที่เลี้ยงเนี่ย รักเขาจริงหรือเปล่า นะคะถ้าคือรักเขาจริงเนี่ยก็คืออย่างน้อยถ้ารักจริงเนี่ย
อืม ครับ
อาการเลี้ยงต่อไปเนี่ย การดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม ฝากอะไรกับคนที่สนใจเรื่องสัตว์โลกผู้น่ารัก <laughs> สัตว์โลกผู้น่ารัก
ก็ฝากไว้อะค่ะใครที่อยากจะเลี้ยงนะคะก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้องศึกษาก่อนนะคะแล้วก็ต้องมีเวลาให้เขาไม่ใช่ซื้อไปแล้วก็ปล่อยทิ้งๆขว้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม สมมุติเด็กๆน้อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าบางครั้งเอ้ยเลี้ยงเบื่อแล้ว ปล่อยให้พ่อแม่เงี้ยใช่ไหม
อ่า
มันจะเกิดปัญหาครอบครัวปันกลายเป็นปัญหาสังคม
ก็เป็นปัญหาใช่เป็นภาระ อา
ถ้าเป็นหมานี่ไปปล่อยวัดเฉยแต่ไอ้พวกนี้ถามคุณไอ้นิดนึงว่าเคยเจอประเภทแบบ
เป็นภาระ ก็
ตอนแรกอะเฮอเลยนะมีความชอบเลยนะ พอไปไปมามาก็ไม่เลี้ยงเฉยเลย โดยมากเขาจะไปปล่อยจะไปทิ้งอะไรยังไงหรือว่าไปให้เพื่อน หรือมาคืนร้านขาย
ส่วนมาก ก็มีนะเขามาคืนเราอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีเวลาก็กลับ
อ๋อ
มาคืนที่เราอะไรอย่าง
แล้วโดยมากจะคืนฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วยเอาไปด้วยไปขายใครต่อก็ได้ประมาณนี้เลยเยอะไหมครับเจออย่างนี้เยอะไหม
แค่ลายสองลายค่ะอย่าง
ไม่มาก
ไม่มากใช่อย่างบางทีคนอื่นเขาก็ให้เพื่อนเลี้ยงต่ออย่างเพื่อนชอบอยู่แล้วเงี้ยก็มีอะไร
อ่า และประเภทแบบเลี้ยงแล้วโอ้โหดีมากเลยรู้สึกดีเลี้ยงมีเวลาดูแลมาซื้อเพิ่มมาซื้อเพิ่มเยอะไหม
ก็มีค่ะแล้วก็กลับมาซื้อที่เราแล้วก็พาเด็กๆกลับมาด้วยนะคะเอามาเล่นที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อย่างผมก็เคยมีเด็กคนหนึ่งคือผมเคยสอนเปียโนนะเป็นอาจารย์เปียโนอิสระเขาก็เลี้ยงเดี๋ยวนึกก่อนลูกหนู
ค่ะ
ก็คลอดลูกออกที่บ้านดีใจมากเลยเอาก็รู้สึกว่าเออเขามีความสุขนะ แล้วเคยถามเขาเนี่ยอยากเป็นอะไรพวกอะไรบางครั้งเขาก็ผูกพันกับตัวพวกนี้นะ กลายเป็นว่าเขารักสัตว์นะเขาอยากจะไปประกอบอาชีพลักษณะนี้ก็มีนะ
อา
เออกลายเป็นว่าบางคนชอบมากเลยใช่ไหมก็ถ้าพูดถึงเรื่องของรักสัตว์โลกมีจิตเมตตาต่อสัตว์อันนี้ใช่นะ
ใช่
เป็นการฝึกตั้งแต่เล็กๆใช่อันนี้คือเนี่ยในมุมลบก็มีมุมบวกจริงไหมครับ
เด็กๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างบางคนบอกมากักขังอะไรต่ออะไรถ้าเขาดูแลดีอะไรบางคนก็อาจจะไปเป็นสัตวแพทย์เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือทำให้เด็ก
กลับกลายเป็นวนกลับมารักษาสัตว์อีกอ่า
ถูกต้องค่ะอย่างให้เด็กอย่างฝึกให้เด็กเลี้ยงตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะทำให้เขามีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
นะคะว่าต้องเลี้ยงชีวิตหนึ่งชีวิตอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้เขาอยู่กับสัตว์เนี่ยอย่างน้อยก็คือไม่ต้องติดเกมแล้วก็โลก social ในสมัยนี้ด้วย
อืม อ่าครับ ครับ
อา
และเรื่องของกลิ่นต่างๆเท่าที่มายืนคุยอยู่เนี่ย รู้สึกว่าดูแลดีเนาะไม่ค่อยเหม็นนะ
อา
ไอ้ที่มันเหม็นเหม็นเหมือนเราไปเที่ยวสวนสัตว์บางที่ใช่ไหม คือเขาไม่ทำความสะอาดใช่ไหมครับ
อันนั้นคือเขาอาจจะทำความสะอาดแต่ว่าก็คือไม่ได้แบบว่าถี่เพราะว่าพื้นที่เขากว้างแล้วก็ใหญ่มาก
อ่า หรือคนดูแลไม่มาก
อาใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่พอ
ใช่ค่ะ
เหม็นมากเลยประมาณเนี้ยนะ
<laughs> ใช่แต่ของเราเนี่ยคือเน้นจะเน้นเรื่องของความสะอาดนะคะ
อ่า อืม
ก็คือเราจะถูพื้นแล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม อ๋อดีมากถ้าจะบอกว่าเอ๊ะอากาศปลอดโปร่งเปิดรอบสามทิศเกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ต้องเกี่ยวค่ะพวกนี้อับชื้นไม่ได้เลย
อากาศมันเลยระบายนะ
ใช่ๆ
เพราะว่าเคยไปเที่ยวร้านขายบางงานเนี่ยมันเหมือนห้องมันอับนิดนึงทางเข้ามีทางเดียวใช่ไหม รอบๆเป็นปิดผ้าหมด
ใช่
โอ้โหรู้สึกว่ากลิ่นอึบอับ
กลิ่นใช่ใช่กลิ่นอับก็คือมันจะไม่ได้มีอากาศถ่ายเทของเราเนี่ยก็คือมันมีอากาศถ่ายเทได้ดี
นั้นเบื้องต้นเลยก็ต้องถามว่าถ้าคนอยากเลี้ยงคุณลองมายืนดูก่อนกลิ่นลักษณะนี้คุณอยู่ได้ไหม
ใช่ต้อง
คุณชอบไหม
ใช่ใช่
บางคนนี่นิดเดียวแพ้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเลยใช่ไหมครับ
อย่างบางคนก็คือเอาไปเลี้ยงก็มีนะคะแล้วก็แพ้ฉี่ของเขาแล้วก็กลับมาคืนอ่า
อ๋อแพ้ฉี่ หมายถึงแพ้กลิ่นหรือแพ้โดนสัมผัส
แพ้สัมผัสค่ะ
แพ้สัมผัสด้วย
ใช่ใช่
เป็นยังไงลักษณะเป็นไงแพ้สัมผัส
ก็คือเป็นผื่นขึ้นที่มือ
เป็นผื่นเลยนะ
ใช่บางทีเขาโดนฉี่ของหนูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือแพ้เขาก็
ครับ
นำกลับมาคืน
ตอนนี้สุดท้ายแล้วมีอะไรจะพาไปชมเป็นความรู้ฝากท่านผู้ชมนิดนึงมีไหมตรงไหนที่จะแบบเนี่ยเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย
เกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์เหรออ่า
อย่างคุยกับคุณขุนพลแฟนคุณไอซ์เขาก็บอกว่ามันมีป้ายบอกครับพี่ก็เมื่อ2ตอนที่แล้วถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้คุณไอซ์จะนำเสนออะไรตรงไหนสุดท้ายฝากเป็นของขวัญแก่ท่านผู้ชม ที่รักสัตว์
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือเราแค่อยากให้เขาดูว่าเวลาเราเลี้ยงเขาให้เขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเลยว่าการเลี้ยงหนูหรือเลี้ยงกระต่ายนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนมากเนี่ย พวกเนี้ยจะเกิดอาการเชื้อรา เกร็ดของโรคเชื้อรานะคะก็คือเกิดจากการกินน้ำ
ครับ ครับ
นะอย่างสมมติบางคนบางบ้านเนี่ยให้ถ้วย ไม่แนะนำเราให้ใช้เป็นขวดน้ำอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อใช้เป็นขวดน้ำ
เพราะว่า ใช้เป็นขวดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือการหยดย้อยของเขาเนี่ยจะน้อยไม่เหมือนถ้วยเพราะว่ามันจะ ไปแบบว่าเปียกที่คางอย่างเงี้ยค่ะเรามาค่ะ
ลักษณะถ้วยคือเหมือนเลี้ยงหมูเงี้ยใช่ไหมเลี้ยงหมา
ใช่ใช่
คือใส่น้ำในถ้วยแล้วให้เลียเลียเอา
เหมือนอย่างเงี้ยอันนี้คือเราใส่อาหาร
อ่า คือเขาไปใส่น้ำ
เขาไปใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติมีถ้วยพลาสติกหรือถ้วยอะไรก็ได้
ใช่
แล้วมันไม่ดียังไงนะถ้าใส่อย่างนั้น
จะเกิดเชื้อราเพราะว่าเขากินกินแล้วใต้คางเขาอย่างเงี้ยก็คืออับเปียกชื้นตลอดเวลาใช่
เกิดเชื้อรา เปียกชื้น อ๋อ ก็เลยให้มาเหมือนดูดนมลักษณะเอียงลง
ใช่ค่ะ
เป็นลูกกลมๆอยู่ที่ปลายมันกลิ้งๆเมื่อน้ำหมุนแล้วก็มาตันใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ อย่างเงี้ย
พอมันดุนๆเข้าไปน้ำก็จะไหล
จะไหลออกมา ก็จะไม่เกิดเชื้อราแล้วก็
อ๋อ ครับ
จะกำ เขาเรียกว่าจำกัดโรคได้หนึ่งโรคแล้วก็คือโรคเชื้อรา
อ๋อเป็นความรู้ที่ดีผมก็ไม่ใช่ผู้สันทัดการเลี้ยงพวกนี้ไม่เคยเลี้ยงเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็สงสัยอยู่เขาใจทำเหมือนดูดนมไม่ใช่มีเหตุผลนะ
<laughs> ใช่
มีเหตุผล
อ่าฮะ
เพิ่งรู้วันนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้สุดท้ายที่ฝากมาขอบคุณคุณไอซ์มากคุณไอซ์ชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ชุติมาแสงเพ็ญฉายค่ะ
ครับอยู่ที่ร้านวันนี้ผมก็มาสัมภาษณ์ที่อำเภอกำแพงแสนตลาดใหม่คุณาวันแล้วมีที่อื่นด้วยไหมที่ขายอย่างนี้
ไม่มีค่ะเราขายอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะเปิดทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่เที่ยงนะคะถ้าวันที่มีตลาดคืออังคารศุกร์แล้วก็อาทิตย์เนี่ยจะเปิดเที่ยงถึง3 ทุ่ม
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าวันปกติธรรมดาที่ไม่มีตลาดก็เที่ยงเลอะอยู่ประมาณ5 ถึง 6 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอเคขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะครับ จบช็อตสุดท้ายด้วยหนูตะเภากำลังดูดน้ำ น่ารักเลย ดูเสร็จไปแล้ว สวัสดีครับ ช่อง Sithichok9 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ เรื่องราวต่างๆ บันเทิง มีสาระเฮฮาและเพลงจะมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ